สวัสดีครับ ชาวลัคนามิถุนแล้วก็ราศีมิถุนทุกท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้ง นะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ ก็ยังอยู่กับการเปิดฟ้าพยากรณ์ส่องโชคดูราบนะครับ โดยภาพรวม ของช่วงครึ่งปีแรกของชาวมิถุนอยู่ หรือก็คือตั้งแต่มกราคม จนยาวไปจนถึงมิถุนายนนู่นแหละครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับชาวมิถุนนั้นนะครับ ในช่วง 6 เดือนแรกของปีนั้น นะครับ ก็จะเป็น ครึ่งปีที่จะมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามา จะเป็นครึ่งปีที่ เจ้าชะตานั้นจะมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจมากเป็นพิเศษ ในเรื่องของการ ทำมาหากิน ลุยงาน หารายได้ แล้วก็จะเป็นครึ่งปีที่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะครับ ไม่ว่าจะไป พึ่งพาใคร ไปขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้การตอบรับตอบกลับที่ค่อนข้างที่จะดี มีความช่วยเหลือตอบกลับมาตลอด ไม่มากก็น้อยเอาลองไปสังเกตดูได้เลยนะครับ ดาวพฤหัสดาวการงานและปัตตานีนั้น จะเดินหน้าย้ายเรือนไปเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็ อุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนลาภ ก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงจังหวะสุดยอดของเรื่องโชคลาภเงินทองแล้วก็การงานนะครับ พระเสาร์ดาวมรณะก็จะยกย้ายเช่นกันนะ ก็จะออกจาก เรือนเกษตรของตัวเอง แล้วก็ยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ ความสำเร็จก็จะมีมา จะเกิดความมั่นคงในชะตาว่ากันแบบยาวๆเลยนะครับ และมากล้นด้วยคนอุปถัมภ์อีกต่างหากนะ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็จะเป็น จังหวะครึ่งปีที่ชาวมิถุนนั้นจะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น นะ ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะ แต่เอาร้ายช่วงต้นปีเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยอาจจะยังมีความวิตกกังวลกับหลายๆสิ่งหลายๆด้านอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของหุ้นส่วน เรื่องของการดีลงาน หรือว่าเจรจาอะไรกันอยู่นี่แหละ หรือจะเป็นเรื่องของคู่ครองความรักก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเรื่องของงานทำให้ตัวคุณนั้นเกิดความวิตกกังวลไปด้วยนะครับ ตลอดรวมไปจนถึงเรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับ ที่อาจจะ มีความกังวลอยู่บ้างนิดหน่อยนะ กับรายจ่ายที่ มันอาจจะยังควบคุมยังไม่ได้นะครับ แต่ผมก็มองว่า มันเป็นความกังวลไปเองนั่นแหละ จริงๆแล้วเนี่ย งานมันก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับ ยังมีรายรับไหลเข้ามาได้อยู่ สามารถ ที่จะหารายได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อยู่ แต่ชาวมิถุนเนี่ยเป็นคนชอบคิดชอบวิตกชอบกังวล พอเห็นรายจ่ายวางอยู่ตรงหน้ามันก็เครียดนะครับ แต่ผมก็มองว่า มันเป็นรายจ่ายที่ตัวคุณนั้น รู้ล่วงหน้ามาก่อนอยู่แล้ว มีการเตรียมการไว้อยู่แล้วล่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการซ่อมรถซ่อมบ้าน หรือว่า ข้าวของภายในบ้านเกิดความเสียหายเล็กๆน้อยๆต้องได้เสียเงินใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงนะหรือบางคนก็อาจจะมีรายจ่ายไปกับ เรื่องของการโยกย้ายนะครับไปอยู่กับ เรื่องของที่พักที่อาศัยประมาณนี้นะตลอดรวมไปจนถึงเรื่องของสุขภาพก็ด้วยนะครับ ก็อาจจะยังคงอยู่ในช่วงของการ เสียทรัพย์ได้ง่ายๆนะครับยังมีเคราะห์มีวิบากกรรมในเรื่องของการเงินการทองการใช้จ่ายอยู่ แต่ก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นมาแล้วล่ะถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะ ส่วนการงานนั้นผมยังมองว่ามีความมั่นคงอยู่นะยังคงไปได้อยู่ถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยอยู่สักนิดหนึ่งก็ตามแต่ นะครับบางคนก็อาจจะเริ่มมองหาเป้าหมายใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วล่ะ นะครับอยากจะทำนู่นเพิ่มทำนี่เพิ่มเติมเข้ามาแต่ว่าก็อาจจะยังคงอยู่ในช่วงจังหวะ หลายๆอย่างที่มันยังไม่พร้อมนะครับอาจจะยังอยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจหรือว่าวางแผนอยู่ นะแล้วพอเลื่อนเข้าประมาณสักมีนาเนี่ยฟ้าจะเริ่มเปลี่ยนนะจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามา แต่ว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะของดาวใหญ่ที่ท่านจะยกย้ายอาจจะมี เรื่องของแรงผลักแรงกระเพื่อมแรงถีบผลักส่งอยู่สักนิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีความผันผวนอยู่สักหน่อยนะครับแต่มันก็จะเป็นในลักษณะของต้นร้ายแล้วก็ปลายดีนะครับก็ขอให้อุ่นใจกันได้ จะมีความช่วยเหลือเข้ามานะครับการงานจะเริ่มเข้าที่เข้าทางการเงินเองก็จะเริ่มคล่องมือขึ้นนะครับการงานเนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามานะหลายคนก็มีโอกาสที่จะได้กู้เงินนะครับหรือว่าได้เป็นสินเชื่อเพิ่มเติมแต่ว่าก็เป็นการกู้เพื่อ ต่อโอกาสให้กับตัวเองอย่างเอาไปลงทุนเอาไปต่อทุนเพื่อให้มันเกิดการหมุนเวียนได้ดีขึ้นได้ยาวขึ้น หรือไม่ก็เอาไปซื้อบ้านซื้อรถเพื่อที่จะ เอาไปต่อเติมในเรื่องของความมั่นคงหรือ ให้มันเกิดประโยชน์สามารถที่จะต่อโชคต่อทรัพย์ออกไปได้อีกเช่นนำรถไปทำงานนะครับหรือว่าได้ร้านมาขายของเป็นต้นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับแต่ว่า เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยช่วง 2-3 เดือนแรกๆเนี่ยนะครับอาจจะยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะชาวมิถุนนะ พอเลื่อนผ่านเข้ามาประมาณสักเมษานะครับโชคใหญ่จะมาแล้วล่ะดาวพฤหัสท่านจะยกย้ายเข้ามา โยกหลังต่อชะตาเกิดนะครับก็จะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องดีๆนะครับก็จะมี เป็นโชคเป็นมงคลก่อเกิดเข้ามาตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ยาวไปอีกอย่างน้อย1ปีนะที่เรียกได้ว่าเป็นจังหวะ ที่สุดของที่สุดในเรื่องโชคลาภการงานและก็การลงทุนนะครับ เหล่านี้จะเริ่มผลิดอกออกผล ความภาคเพียรที่เคยทุ่มเทมาแต่เก่าก่อนเนี่ยจะย้อนกลับมาบังเกิดผลเกิดความสำเร็จให้ได้ยนเกิดผลกำไรได้เบ่งบานขึ้นมานะครับ หรือว่าได้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปต่อยอดพัฒนาเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะจุดนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของการเรียนเขียนอ่านของคุณน้องคุณหนูก็ด้วยนะครับที่จะมีโอกาสสำเร็จดี นะแถมได้อาจจะได้ไปต่อยอดสูงขึ้นไปอีกเป็นสายเฉพาะทางด้วยเป็นช่องทางพิเศษ นะการงานเองก็จะ มีความมั่นคงขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้จับงานสำคัญสำคัญที่สามารถทำได้อีกยาวนะครับหรือว่าสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลนะจะมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมการงานที่จับอยู่ที่ทำอยู่ หรือแม้แต่ใครที่ค้าขายอยู่รวมไปถึงค้าขายออนไลน์ก็ตามแต่ที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับก็จะได้รับความนิยมมาก ขายดีจนสต็อกของไม่ทันลูกค้าตบตีกันแย่งซื้อของเอาอย่างนั้นเลยนะ ส่วนใครที่วางโครงการไว้นานแล้วอยากจะทำนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีอาจจะยังไม่ได้ทำ ผมมองว่าจากนี้ไปนะเมษาไปเนี่ยก็น่าจะได้ลงมือได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนงานการประสานงานการเจรจาต่างๆก็ค่อนข้างที่จะวางแผนได้ดีทำได้ดี นะครับ เป้าหมายชัดเจนขึ้นนะวิสัยทัศน์กว้างไกลยิ่งการเงินเองยิ่งแล้วใหญ่เลยดีวันดีคืนนะแต่ว่าข้อเสียของชาวมิถุนเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้จ่าย ไม่ค่อยที่จะวางแผนมากนักสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับโดยเฉพาะพวกรายจ่ายหยิบย่อยนะเปทางนั้นบ้างเปทางนี้บ้างโอ้ยใจป๋าใจใหญ่มาก นะครับก็ตลอดรวมไปจนถึง การทำบุญก็ด้วยชอบทำบุญนี่แหละเขาเรียกว่าเศรษฐีใจบุญ นะก็เป็นคนที่ไม่ค่อยตะหนีทีเหนียวอ่ะนะครับก็เป็นพื้นฐานของชะตาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยต้องมาก่อน <laughs> นะครับนี่แหละยิ่งสังคมมากภาษีมันก็จะเยอะตาม ถึงแม้ผมจะบอกว่า รายรับมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นยังไงก็ตามแต่หากไม่วางแผนดีๆการเงินก็อาจจะตรึงมือได้เช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นปัญหานะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง และอีกเรื่องที่อยากจะแนะนำให้ชาวมิถุนได้ฟังกันก็คือเรื่องของการรับงาน หรือทำงานนี่แหละครับ ผมกำลังจะบอกว่าการทำอะไรก็ตามแต่หรือว่ารับอะไรก็ตามแต่ ขอให้ดูในเรื่องของความโปร่งใส ความถูกต้องกันสักนิดหนึ่งนะมิถุนนะ เพราะว่าผมเห็นชะตากรรมของชาวมิถุนเนี่ยมักจะวนเวียนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่กับเรื่องของสีเทาๆ หรือการซิกแซกหลบหลีกไม่เปิดเผยทำอะไรที่มัน มีความก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ โอเคงานในลักษณะนี้มันก็อาจจะได้เร็วได้ดีแต่ว่า มันไม่ยั่งยืนหรอก คือปีที่มันผ่านมาเนี่ยถ้าหากใครมีเรื่องเหล่านี้อยู่ก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะ ยังพอหลบพอเลี่ยงได้อยู่แต่ปีนี้หลังจากพระเสาร์ท่านยกย้ายแล้วเนี่ย จากที่เคยปกปิดเอาไว้ก็จะถูกขุดคุ้ยขึ้นมาเป็นปัญหาได้ต้องระมัดระวังกันนะครับ เพราะว่าก็อาจจะไปไม่ถึงฝันกันได้นะแต่กลับกันนะหากทำดีมีความขยันขันแข็งทำทุกอย่างด้วยความซื่อตรง ทำด้วยแรงของตัวเองนี่แหละหยาดเหงื่อของตัวเองนี่แหละไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยรู้จัก เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปรามาไหว้ โอ้จะยิ่งมีแต่เมตตามีคนมอบโชคมอบโอกาสให้ยิ่งด้วยแล้วนะหลังจากเมษาเป็นต้นไปเนี่ยผลแห่งบุพกรรมที่กระทำมานั้นจะบังเกิดจะมีแต่แรงอุปถัมภ์หลั่งไหลเข้ามาให้ได้เห็นนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องของการเข้าสังคมสำหรับชาวมิถุนผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามิถุนก็เป็นคนมีเมตตาเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วชอบช่วยเหลือชอบเผื่อแผ่ จุดเนี้ย มันเลยเป็นแรงหนุน นำพาให้ไปเจอแต่คนอุปถัมภ์คืนนะครับต่อให้ไปอยู่ที่ไหนไปอยู่แดนไกลก็ไม่อดตายหรอกครับ เพราะจะมีแต่คนยื่นมือเข้าช่วยตลอดเวลาลำบากนะครับแต่จุดที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของความ ไม่ถูกต้องแล้วก็โปร่งใสนี่แหละก็ต้องป้องกันดีๆก็แล้วกันนะมิถุนนะ เอามาดูในเรื่องของคู่ครองความรักกันสักนิดหนึ่งนะครับมิถุน เอาจริงๆนะตั้งแต่ช่วงปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ย ความรักก็ยังถือว่าเกื้อกูลกันดีอยู่เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีกระท่อนกระแท่นอยู่บ้างไม่ประติดประต่อกันอยู่บ้าง หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาอยู่บ้างจากบุคคลภายนอกนี่แหละเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุนำพา หรือหลายคู่ก็อาจจะห่างกันเพราะว่าเรื่องงานเรื่องของภาระหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน งานหนักไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะครับหรือบางคู่ก็อาจจะ มีประเด็นกันอยู่นะครับแต่ก็ยัง ได้รับโอกาสให้การแก้ไขอยู่นะครับก็โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสามารถประคับประคองกันมาได้อุปถัมภ์กันอยู่ และยิ่งเข้ามาในช่วงปี 66 เนี่ยนะ ความรักก็จะยิ่งมั่นคงขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อจากปีที่แล้วเลยนะ ดอกรักจะผลิบานคือ มันจะเริ่มมีกลิ่นอายของความอบอุ่นขึ้นมามากขึ้นภายในครอบครัว คู่ครองก็จะเกื้อกูลกันดียิ่งขึ้นเอาใจใส่กันดียิ่งขึ้นหลายคู่เนี่ยจะได้ร่วมกันสร้าง นะร่วมกันก่อรากฐานของครอบครัวขึ้นมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านสร้างเรือนซื้อรถหรือแม้แต่การ ทำธุรกิจบางอย่างขึ้นมาร่วมกัน นะครับหลายคู่ก็อาจจะ มีข่าวดีเข้ามาด้วยนะในอนาคตโดยเฉพาะเรื่องของ สมาชิกใหม่ภายในครอบครัว นะครับก็เป็นว่า ความห่างเหินที่มันเคยมีกลิ่นอายอยู่ในช่วงปีที่มันผ่านมาเนี่ยพอเข้าปี 66 มันจะลดน้อยถอยลงไปนะครับ ถึงแม้ว่าเอาละ อาจจะมีกัดจิกกันอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเรื่องของ อารมณ์เป็นธรรมดา แสบๆคันๆได้อารมณ์ดีชาวมิถุนกระซิบบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ เอาก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ใครไลฟ์สไตล์มันเนาะไม่ว่ากัน แต่ว่าช่วง 2-3 เดือนแรกนะก็อาจจะยังมีความวิตกกังวลเข้ามาอยู่บ้างนะในเรื่องคู่อาจจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่พอผ่านเข้ามาสักเมษาเป็นต้นไปเนี่ยถึงจะเริ่มดีขึ้นปรับตัวดีขึ้นมีความอบอุ่นกันมากขึ้นนะครับ ส่วนใครที่คบหากันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์มันอาจจะยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับอีกระดับหนึ่งหรือแม้แต่หลายคู่อาจจะตกลงปรงใจร่วมใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้ นะครับ ส่วนคู่ไหนที่มีประเด็นนะครับผมมองว่าก็จะเป็นช่วงจังหวะของการ เข้ามานั่งจับเข่าคุยกันแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะ ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงดีว่าจะจบปัญหาเก่าๆนี้ยังไงดี ให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับจะเป็นช่วงของการเคลียร์ปัญหาออกไปจบปัญหาออกไป ส่วนคนโสดเองผมมองว่า จะเป็น ช่วงจังหวะครึ่งปีที่จะได้พบเนื้อคู่นะ จะเจอคนเข้ามาอุปถัมภ์ นี่แหละครับจะเข้ามาผ่านทางสายงานนี่แหละอาจจะได้เดินทางไกลพบหากันหรือว่าทำงานสายโซเชียลออนไลน์แล้วก็ได้สื่อสารกันช่องทางนั้น นะครับหรือว่าเจอในที่ทำงานก็ได้นะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะพัฒนาไปแบบรวดเร็วมากนะครับเอาลองไปสังเกตดูนะมิถุนคนโสดนะ เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวโดยรวมของช่วงครึ่งปีแรกสำหรับมิถุนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดที่มันเจาะลึกลงไปมากกว่านี้ผมจะ ไปเพิ่มเติมให้ในช่วงดวงรายเดือนนะครับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆด้วยแหละ สุดท้ายก็ขอส่งความสุขให้กับชาวมิถุนทุกท่านนะครับ ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านนั้น มีแต่ความเจริญเข้ามาสู่ชีวิต นะครับมีวิถีความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากภยันอันตรายทุกๆประการที่จะมากล้าวกายข้ามกายได้ นะครับก็ขอให้ ทุกๆท่านนั้นมีความโชคดีเป็นปีเงินปีทองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ